สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศยามตีหากลัวๆครับเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิแจ้งละ
สวัสดีครับพี่น้อง
จอดรถอู้จะเป็นหมาในเด้อพ่อนี่
เห็นกบติดแล้วนี่
อันนั้นกบถือนะครับเด้อพี่น้องเด้อเห็นกบแล้วมาจอดรถไว้หมองนี้พอดีเลย เดี๋ยวพอเวลาไปเอาก่อน เนี่ยพอหลังนี่เป็นยังไงหลังแรกๆทั้งสองนี่
หลังนี่บ่ถือ
บ่
ที่เห็น
พอเวลาไปเอาก่อนครับ
ตัวนี้ถือ
<laughs> ถึงตั้งแต่หลังตี 3นะครับพี่น้องครับ โอ้
เต้นขึ้นเที่ยว
เดี๋ยวได้พอได้ออกมาได้ครับมันเขาไปเนี่ย กับทองอุ้ยอุ้ยขาดอู้ขึ้นติดเนี่ย
มันเกี่ยวงามมันเกี่ยวงามไหม
เอ้าเอิ้น โอ้จับได้แล้วครับ มาพอ
นี่
ดี โอ้ครับพี่น้องครับถึงเตลังที่3นะครับพี่น้องก็
เฮ้ยเสียงหยังอ่ะ ว่ามันถืออยู่หลังนั่นคือกันบ่
เอาครับพี่น้องครับเสียงอย่างครับพี่น้องจอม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 แม่นเท่ไปเลยพ่อตอนนี้เลย
อยู่ข้างคุณ เสียงกบถือลุก
โอ้เดี๋ยวพอโซ่ตัวนี้ไหมมันใกล้เมื่อกี้เอาทองมาโซ่เลยถือมาเลย
<laughs>
ดีครับพี่น้องครับ
กินยา ตั้งแต่ต้นใดติดแค่ไหนติดข้างใต้มันอันนี้
ส่วนหลังแรก
อยู่กันเด้อตัวนั้น
กำลังบ่ขอนไปไหนอุ่นไปไหนนั่นบ่ขอน
ยังบ่ทันได้เบิ่ง
หลังนี้ อู้เงียขาด
หลังนี่บ่ เงียมุนอุ้ยปุ้ย
หมูว่าอีหยังกินนะครับเด้อเงียขาดจังซี่แต่บ่มีห้อยตีนเลยนี่ โอ้เสียงหยังเมื่อกี้วะจอมจอมจอมอย่าแต่แม่เสียงกบแล้วครับพี่น้องครับมันเสียงก็ดังเสียงกบเลย
มัน
นั่งจอมจอม
ดังแบบมันข้าง
อยู่
ไป เป็นเงียบๆ
คนไหนผมเป็นหลังนี้เด้อพ่อ
นี่ ว่าจะถึงหลังนี่
ทางพุ่นบ่
โอ้พุ่น
เห็นบ่
กบอยู่หลังพุ่น
โอ้ถือครับหลังนั้นอีหลีซ้ำครับพี่น้องครับแนะนำมัน
กบอยู่พุ่น
โอ้เสียงมันอีหลีครับ เขาด่าเข้าไปเลย โอ้ อยู่ลึกครับ เดี๋ยวให้พอเวลาออกมาเลยครับมัน หก โอ้โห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  โอ้ เรียบร้อยครับจับเร็ว โอเคออกมา ลำถองมาเลย ใส่งามเหมือนกันครับ
พอกันเลย
ไก่เคียงกันกับตัวแรกเลย โอเค
เป็น
ครับแต้มที่2ครับพี่น้องครับง่ายๆเลยครับ
ต่อท้ายอยู่ตัวนี้
ยามเสาร์กับหมันกันครับเด้อพี่น้องเด้อเด้
ว่าแต่ถืออยู่หลังฝุ่นได้ทีแรก
ได้จะน้อยกับแจ้งแล้ว อีกน้อย ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับ เราต้องเฝ้ายามมันเดี๋ยวคนออกมา
ก็แจ้งออกมามันก็เต้นแห้งมันขาดเลย
<laughs> ไอ้แล้วเห็นคนเนาะ
แจ้งออกมาถ้าเว้นขึ้นมันก็
คนก็สิออกมาแล้ว ไป
กบมันก็เริ่ม ดินแห้งมันก็ขาด อันสะ ไอเบ็ดลังเอียงไปหรอ
บ่มีกี่เดือนเลยมันกินไปไหนมันวะ บ่กี่เดือนติดเลยเด้
อีกเรียนหน่อยมันบ่ได้ยั่งแล้ว เต้นพอสองสามเทื่อก็พงออกเลย
ไป
ไปต่อ
เบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีแต้มในของแล้ว2ครับ โอ้เบิดซื่อๆเลย
ตัวนี้ยันแต่เบิดแต่เว้นเด้อ
อันนี้หอยอ่อนตอนซื่อๆครับพี่น้อง
เบิ่งแต่ อันนี้
มันมีหอนห้อยไหมกระปูบ่
นี่หยัง กินแต่เว้น ตั้งแต่ส่วงฝนลิ่นๆพุ่นติ ตั้งแต่หัวค่ำหลังจากตา
ครับมาเบิ่งคลองนี้ครับ ยางมาไกลซะเหลือเกิน
กินเนี่ยซื่อๆบ่อยู่เนาะ
โอ้
ห้อยถืออยู่ ห้อย
คลองนี่ครับที่เฮาได้หลาย คือคลองนี่
ข้องนี่มันก็โล่งกว่ากันเนี่ย ย่างง่ายกว่ากัน แว่นเนาะ
อู้ครับสองหลังเบิดทั้งสองหลังซื้อๆเลยนะ
กำลัง
มันบ่มีหอนห้อยเลยสำคัญ แล้วอย่าหูว่าอีหยังมันกิน เขามีห้อยเล็บห้อยหยังก็ยังหูว่ากบมันกินอันนี้เบิดไปซื่อๆเห็นบ่
คือจะเป็นเขียดเนาะ แห่นเมียไปกินมันจังบ่ติด มันเป็นกบมันก็ต้องติด โอ้ยพี่
ไอ้ ตีบ่โอ้ดีครับพี่น้องครับนี่นะครับพวกเขามา
อุ้ยน่าอุ้ยขาดข้างไปเลย
หาดข้างครับพี่น้อง
โอ้ย
บุ๋งว่ากำลังมากินหรือจังได
เต้นสองเที่ยวเท่านั้นขาดเลย
หมูว่ามัน กำลังกินหรือมัน
มันเต้นจนโตมูลออกหรอก
ติดด้นเหรอ บ่ โอ้มันเต้นสีขาดไปแล้วตีนี่
มันเต้นจนว่ามันเสียนี่แล้ว
นี่แหละครับพี่น้องครับย่ามเสาจังซี่ที
มันสวยแน่มันเริ่มแจ้งแล้วเด้
มันก็ติดจนมันเกือบขาดไปแล้วเท่ายางมาปุ๊บมันก็ขาดผงลงไปเลย
ยางมา
หมูว่าในกล่องเห็นมันนอกเมื่อกี้เนาะ
แนมพันมา บัดตัวนี้ปกีเดียนเพิ่นยัง
โอ้สัญญาณติดโตเลยทีเดียว
ตัวที่บ่คิด
พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ มันเริ่มแจ้งแล้ว
แจ้งไว้ผู้ตัวงามขาวๆ
มันสิแจ้งขึ้นซื่อๆหลังนี้ก็ เบิดไปซื่อๆเพื่อน ฝั่งนั้นเฮาใส่บ่ได้ครับเนี่ยเนาะลงใส่ยาก เบิ่งติล่ะ
ลง
กบฝั่งนั้นก็หลายเพียงกับฝั่งนี้กันครับ
แล้วขึ้นยากย่ำยาก เลยขวมมาพังคัง เบ็ด
อู้พี่อู้พออีหยังนี่
ไอ้
โอ้ยางไก่เบ็ด
มันบ่เห็นเนาะ
โอ้อีหยังนี่
ถือบ่
อู้พอระวังพอระวังอ่อนว่าเป็นงูอ่อนพอระวังอ่อนว่าเป็นงู
ถือยังอ่ะ ถือยังอ่ะ มันเห็นแต่สอบมีงูเหลือมบ่ได้อัน ติดกบ
ครับอู้ลากเบ็ดทั้งสี่เลยครับพี่น้องครับ
ใส่
เนี่ย
ไอเบ็ด ที่เบ็ดกับโอ้ยบ่มีเลย
โอ้บ่ถึก
ถือหยังลงไปเนาะ
บ่เอียนกับงูครับนี่ครับพี่น้องครับ แต่อ่อนว่ามีเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นงูแหละเพราะว่ามันสิมากินเขียด
ดีบ่ดี ดีบ่ดีมันจะเป็นกบใหญ่ผลตัว
มันมีสิมุดไม่เลยกัน
มันก็มีหลายอย่าง
โอ้
แม่มันก็เกี่ยวถือเขี้ยวผักกระเสกเนาะ
หลากลงอย่างแห้งเลยครับ
ยางจุดขมเบ็ด
โอ้โหไม่ได้เบิ่งเพิ่นหลากจะจมเลย บ่งวกไปหลังมาเบิ่งมันนั่นเลย
น่าเสียดายเนาะ ลักษณะนี้ต้อง บ่ตัวใหญ่กับเป็นงู โอ้ย
ฮะตึกอ๋อครับพี่น้องนั่นนี่ดินทั้งหน้า
เอา
เห็นได้จับตัวเนี่ยครับจะ นี่หอยตอนในเต็นเลย เฮ้อันนี้โตบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เออ
นี่ล่ะเขียดลูกกบแต่หัวปีนี่ ปีมันแหลก สำนี่ก็ถือว่าตัวใหญ่
สะสมมาครับแต้มที่3ครับ
แม่ก็แม่นหลังนั้นอยู่เนาะ ได้เฮี้ยงกันเลยดิ
สองหลังซ้อนเลย
สองหลังซ้อนเลย
<laughs>
ได้ตัวงามตัวนั้นแน่มึงมันเกี่ยวแห้งกันนะ
เรื่อยๆครับพี่น้องครับ หลังทางหน้าก็คือจัง
เงียบ
ซื่อๆอยู่
ขี่กระเดียนขาดเครื่องขี่กระเดียน
โอ้ย เดือนใส่เดือนขาดครับ
นอนใต้แอร์แลด แต่ขี่กระเดียนเศร้าดินมันกับบ่ใครอันนี้เด้กบก็ดิ
ใส่เดือนขาดครึ่งนึงเลย มันตึกแหนซื่อๆป่ะ นั่นนี่ขี้เดือนขาดอีกเหรอ
ขี่กระเดียนเศร้าดิน
ขาดจะจำเลย
ขาดต้นนี้ขาด พวกขาดแนวนี้หลายแต่เขียดหน่อยดอกมาตอด
โอ้
กินเราก็บ่ติดนะ เห็นบ่เต้นลงอยู่นะ เขียดหน่อย
เขียดเต็นลัดหนาเท่าแซวเลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวหน่อย
เขียดหน่อยอะไร เขียดลูกกบหน่อย
เอานี่มันก็บ่กินกัน
นี่ก็อยู่ซื่อๆ
ซื่อๆอยู่
เขียดลูกกบหน่อย หลายอยู่ตัวล่ะ บัดมาย่ำมือเช้าจังซี่เต้นลงหลายเนาะ
รุ่นนี้ติดเบ็ดเดี๋ยวโทษเอานั่นโอ้ติดลงติดลง โอ้
แต่มันก็
หลายคักตัว
บ่น้อยปานใดเด้นี่
ตอนน้องเขาใส่คือ
เอ้านี่
โอเคครับติดเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้อยู่ซื่อๆเลยเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ โอ้โห งามๆครับ เลย จับนั่นๆๆแล้วนะ
หลุดไปอีกซะ
นี่ในโต๊ะตัวนี้กำลังพอดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ สะสมไปเรื่อยครับพี่น้องครับตัวเป็นไงเขาก็สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้หลายเอง
ได้เติมมื้อคืนก็ได้หลายเติบอยู่ ย่ำมื้อเช้ามันก็
มันคือเยอะ
ถือว่าได้แม่ห่างๆซ้ำนี่ก็ยังดีดีกว่ามากู้เบ็ดซื่อๆ
หมานอยู่ หลังนี่ โอ้
มีแต่เขียดบัก
เห็นแต่ลูกมันดิน
มีแต่เขียดอันนี้ติ
รุ่นหน่อย
รุ่นน้อยๆซ้ำนี่แหละมันมาแหนกัดกินบัดนี้มันก็ กินขี้กระเดียนเบิดไปซื่อๆ
นั่นมันเอียง คนนี้มันเติบเลย
จังได
โอ้เนี่ยให้เบ็ด โอ้แต่ล้านกบ
บ่แม่น
โอ้ยยังนี่
ตัวนี้
โอ้ตะกบ
ไข่
โมเมน
แนมมาเห็นเบ็ดสีต่ำๆโอ้ย
มันของเอียงนี่ โอ้ตะกบ
กบห้อยกบเต้นจนว่ามุนเบิดตัวน่ะ
โอ้ดิ บ่ห้อยมันยันแตกหมดครับพี่น้องครับนี่
หลุดไปเว้ย
แต่โตไปใส่
สวยๆแน่หน่อยหนึงกับแม่นเลย เสียเลย มันก็แจ้งเลยเด้ เบ็ดหลัง
อ๋อสิมันมาเลยครับพี่น้องครับ แต่ก็สิสุด
อุตส่าห์ว่าเผาเด้ มันก็แจ้งไว้เถอะเนี่ย ยางข่มข้องบ่พออันนี้มัน
นั่นเกิดเงียบ มันไม่ถือคะแนนไปละ
จังจ้ะ
เอา แต้มนิ่งมากครับสองสามลังแล้ว
โอ้มึงตีเกียรติหน้าหน่อยลอยลงหัวเกียรติกบ
เฮ้ย
ลอยลงกับเบ็ด
<laughs> แล้วเราจะเบ็ดเลยนะ มันก็นั่งกินว่าก็แม่นแล้วก็กินไปหมดแล้ว
ลอยลงกับเบ็ดน่ะเห็นบ่ กินเบิดไปใหม่ๆหนึ่งทีนี่ เอ้าไอ้ตัวนี้เว้ย
ไอ้
ติด
โอเคครับนี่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 ครับนี่โอ้โห
เอา
เรียบร้อยนี่ ครับ
อย่า
นี่ครับมาแล้วครับเรื่อยๆครับพี่น้องครับ โอ้
ตัวสำนีกำลัง
การเห็นต่อนี่มัน เลยครึ่งอันนี้ว่าสำหรับของนี่
ไปเด็กครึ่งหนึ่งนะห้อมสิเบิด
เลยมาแล้ว
ห้อมสิเบิด
โอ้ดังหลุดเพื่อนๆครับพี่น้องครับ อ้าว แต่พอสะสมมาเรื่อยเลยครับพี่น้องครับ
ได้ย้อนอยู่เด้อ
บุ้งว่าเมื่อคืนได้จากตัวโอ้โหไปนับซะนะ อยากให้เทียบกันเบิ่ง
ขึ้น ได้6-7โตเท่าไหร่นี่
ระหว่างยามเช้ากับยามคืน
ได้6-7โตว่ามันคือบ่ได้นับสันตัว นี่ตัวนี้เงี้ยยังหุ่นตัว
เหงื่อยัง หลังนี้ก็เหงื่อเบิดซื่อ
เงี้ยเบิด เป็นเลยเปิด เบิดคือบินอยู่เบ็ดยังเงินอยู่นะ
เบิดไปซื่อๆครับพี่น้องครับหลังนี้
เบิด เบ็ดแค่ ตัวนี้เป็นคืนโพด ว่าสั่นตกซะ
เริ่มแจ้งให้แล้วครับพี่น้องโอ้โหยังนั่น ถือว่ายังดีนะ
เดี๋ยวดิ
เห็นว่า ถือเรียบร้อยครับเดี๋ยวพอนะมึง
นี่โอ้ถือ
เห็นจุดนี้เห็นดีมาหันมาแล้วนี่
ถึงแนมไปเห็นหดเบ็ด
<laughs> เดี๋ยวมันยอกทีนึงว่าแต่แนมผิดเลยเมื่อกี้ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ คือเดี๋ยวเริ่มมานแล้วนี่
คืออยู่
ได้ปนแล้วครับพี่น้องครับ
แบบนี้ก็พอได้ปนอยู่
สนิทถือว่าพลาดแล้วครับ
ดีกว่ามาปัวแต่เบ็ดซื่อๆอยู่ ได้ตืมย่ำมือสก
หลังนั้น ถือว่า นิ่งเลย เอียงนี่
หลังนี้ก็เกี่ยวด้วยเว้ย
แล้วนี่ของซื้อๆครับ
หลังนี้คลองอันนี้เลยนี่ห้อยเบิ่งห้อย
แล้วห้อยมันยันจะแตกเลยครับอันนี้เป็นกบเลยครับเด้อ
แสดงว่า ห้อยกบกินเลย
ไป เอียงเบิดนะ
หลังสุดท้ายตัวนี้
เอา
หุ่นเว้ย เต้นลงไหม อู้เต้นลงอยู่ในเงาใหม่นั่น
ทำมา ข้างเบ็ดโอ้หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ แล้วก็บ่ถือตั้งหาก
หลังสุดท้ายเมื่อคืนได้หลังนี่เด้
เจ้าไหนยืนนอนหลังสุดท้าย
มันมาสุดเพียง
โอ้แล้วก็บ่ถือตั้งหากครับพี่น้องครับ โอ้โห
บ่ถึง ได้เท่าได้แล้วละบัด
บ่าเดี๋ยวไปเบิ่งด่านบนครับว่าเฮา อัน ได้หลายปานใดครับสำหรับเช้านี้นะครับเด้อ มาสรุปเบิ่ง บ่มีตัวใหญ่เลยครับ บ่มีตัวใหญ่ให้ได้รุ่นอันนั้นเลย
ว่าแต่ยังมาโตว่าแต่
นี่ อันพระอาทิตย์เริ่มสิขึ้นแล้วครับพี่น้องครับแต่เงยขึ้นข้างบน เป็นน้องมันแจ้งขึ้นมาหนึ่งบ่เดียวครับ แจ้งแล้ว
บัดขึ้นมาถึงๆคือแหะคือแจ้งแห้งแท้ ลงอยู่ในคลองคือจัง
มาเดี๋ยวเอามาเบิ่ง
ได้จากโต
บ่มีตัวใหญ่เลย
ได้รุ่นๆเดียวกันเบิดเลยได้จากโต อุ้ยได้หลายโตอยู่เด้อ
เดี๋ยวให้พ่อนับก่อนก็ได้ค่อยเบิ่งโต ได้หลายปานใด
หกโต
6โอ้ได้
เห็นบ่
นี่ครับพี่น้องครับ โอเคครับ
ได้6 ตัว
เดี๋ยว6 ตัว กะ โอนมันก็สิบ่อยหลายซองเมื่อคืน
บ่ได้หลายเท่าเมื่อคืนดอกเมื่อคืนมันได้ตัว
นอกเมื่อคืนนอนได้หลายเท่านี้ตัวใหญ่เด้
ใหญ่นำได้เมื่อคืน มัน ก็บางเทีมันก็บ่กินช่วงกลางคืนมันกินช่วงหัวค่ำก็มี
แสดงตัวบรรลุเราจะเป็น7ตีโอ้
ครับพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อ
ครับไปเลยครับพี่น้องครับเอาผลงานยามสอบมาฝากด้วยครับด้วยพี่น้องเด้อคงสิได้เห็นคลิปนี้อยู่ครับเพราะว่าอ้นก็บอกไว้ถ้ามันมานอ้นก็จะเอาคลิปให้เอาลงให้เบิ่งครับมื้อนี้6โต้ถือว่าผ่านเลยครับพี่น้องครับ
ดีกว่ามากู้ซื่อๆอยู่
เด็กก็มากูซื้ออยู่หมานอยู่ครับพี่น้องครับแต่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิได้มาเล่นกับข้องอันนี้อีกหลายเทื่ออยู่ครับพี่น้องครับว่ากบยังหลายอยู่
กบหลาย
ถ้าเราลุ้นเบิ่งครับว่าใส่วิธีใดยังสิสามารถเอามาได้พี่น้องก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ